สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ บอกเลยว่าใครที่มีริ้วมีรอยห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ในเรื่องริ้วรอยดีมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะแล้วยังช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ กะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นผงกระเจี๊ยบนะคะทุกคน ใครไม่มีผงกระเจี๊ยบใครมีน้ำกระเจี๊ยบสดนะคะ กระเจี๊ยบสดลูกเขียวๆเราไปต้มแล้วเราก็กรองมาแต่เมือกของเขาได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีเรามีผงพอกหน้าตัวอื่นๆเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของผงกระเจี๊ยบเขียวนะคะ ก็จะช่วยบำรุงผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยกักเก็บน้ำให้กับผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นแล้วก็ยังฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ อ่าในส่วนของในกระเจี๊ยบเขียวนะคะ เขาจะมีกลูตาไทโอนนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เราจะใช้ผงกระเจี๊ยบเขียวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะทุกคน เราใช้ผงแบบนี้เขาก็จะเป็นเมือกๆนะคะ ผสมออกมาแล้วเขาก็จะเหมือนเหมือนที่เราไปต้มมาลูกเขียวๆเขาเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะเติมเป็น Baby Oil Johnson นะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำมันมะกอก หรือจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้เลยนะคะ Baby Oil Johnson ใครจะใช้สีไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของ Baby Oil Johnson เขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้ Baby Oil Johnson อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ หรือวันเว้นวันนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราผสมให้เขาเข้ากันให้เขาเป็นเนื้อครีม เนื้อเนียนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ ทุกคน ผงกระเจี๊ยบเวลาเราพอกเวลาเราผสมมาแล้วก็จะเป็นเมือกนะคะ เหมือนกับที่เราต้มเอาน้ำกระเจี๊ยบเขียวสดๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆได้เลยนะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ